สวัสดีค่ะทุกคนแม่แอน
ได้
อ่าวันนี้นะคะ ช่วงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราก็จะยังอยู่ในซีรีส์ของการที่แบบว่าควานหาไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการหาโรงเรียนต่อชั้นมัธยมปีที่หนึ่งให้น้องกายใช่ไหมครับ อ่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย วันนี้เขามีงาน Open House กันจะเป็นยังไงเขาจะมีอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนึงค่ะ อะไรอะไรอ่ะตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยแล้วนะคะ จะบอกว่าที่เนี่ย จากบ้านเรามายากนิดนึง อารมณ์เหมือนต้อง ต้องมาส่งเท่านั้นอะ ใช่ไหม ถ้าเกกายเรียนนี่ได้กายก็จะสบายเพราะป๊าป๊ามามามารับส่ง <laughs> อ่ะกายโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยเนี่ย ถึงแม้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าไง โรงเรียนไม่ได้เก่าแก่มากเท่าสวนกุหลาบกรุงเทพคริสเตียนอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเขาก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งเป็นโรงเรียนรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะ เด็กๆก็จะใส่เสื้อขาวกางเกงกากี เอาว่า ชุดแบบเดียวกับโรงเรียนเทพศิรินทร์อะ ทีนี้มาม่าเคยมีเพื่อนเขาเรียกไงลูกผู้ปกครองคนหนึ่งอะลูกแม่ปุ๋ยอะ
อืม
ที่โชกี้อะ
อืม
เขาบอกว่าเขาเลือกที่นี่ลูกเขาเลือกที่นี่เพราะว่าอะไรวะ
อืม
โรงเรียนนี้เป็นสหะ มีผู้หญิงอยากจีบสาว
<laughs>
กายอยากจีบสาวปะ
มา
หรือกายอยากจีบหนุ่มโรงเรียนเดียวกัน
อยากเตะบอล
เอ้ย
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราไปจุดตรงนู้นที่เขานัดพบกันเขาบอกว่าให้เดินตรงไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยข้างใน ไปตรงนู้นเลยค่ะนี่ ที่นี่ก็ถือว่ามีสนามบอลที่ใหญ่นะ ใช่ปะเท่าสวนกุหลาบที่ไปสอบเมื่อวานไหม
เข้ากันแต่ว่าหญ้าดีกว่า
เมื่อวานหญ้าหญ้าสวนกุหลาบตายแห้ง แห้งสนิท
แต่ที่กรุงเทพคริสเตียนมันหญ้าเทียม
หญ้าเทียมใช่ไหมแต่หมามาว่าว่าหญ้าจริงดีกว่านะ
หญ้าเทียมดีกว่า
เหรอ
ไอ้หญ้าจริงอะสะดุดเยอะ
ใช่แต่ว่าอย่างเวลาหนูไป เอ่อไปเรียนฟุตบอลโค้ชเขาสอนอ่ะโค้ชเขาบอกว่าหญ้าเทียมอ่ะ
ใช่
มันมีปัญหากับเข่า เขาก็เลยย้ายไปเรียนสนามหญ้าจริง ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่โรงอาหาร
อ่ารู้สึกเป็นไงบ้าง
มันดูดีกว่า บี ซี ซี
ดูดีกว่า บี ซี ซี อีก <laughs> อ่ะให้ดู
แล้วยิ่งอากาศแบบเนี้ย
นะคะ วันนี้อากาศดีด้วยเนาะหนาวเลยอ่ะนี่ให้ดูโรงอาหารของเขานะคะ
ยิ่ง
ก็คือดูดีจริงๆอ่ะ ดูแบบ สะอาดสะอาดเอี่ยมอ่อง โล่งตา ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงงานแล้วเขาประชุมกันในห้องประชุมนะคะแล้วก็จะ มีบูธกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆต่างๆนะให้ชมกัน
เออเออ นี่ถ้าลูกเรามาเรียนเราก็จะแกะสลักได้ดีขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ละ
ฮะ
ไม่ใช่ละ
ฮะ
อันนี้น่าจะฝีมือผู้หญิง
ในนี้มีสามงานค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นส่วนของงานบ้านจะมีแกะสลักนะคะ แล้วก็มีงานประดิษฐ์ที่เป็นงานผ้าจัดกระเช้าดอกไม้
อ๋อ
อันนี้เป็นของงานบ้านค่ะ ส่วนงานเกษตรจะเป็นจัดสวนสวนนะคะค่ะ แล้วก็
อันนี้เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศรางวัลเขาเพียบซึ่งกายชอบภาษาจีนมาก
ไม่ถึงกับชอบแต่เขาทำได้ดี
<laughs> ไม่ถึงกับชอบแค่เกลียดเฉย
ไม่ใช่
ๆอ่าส่วนอันนี้นะโอ้โหคณิตศาสตร์นะฮะ
มาขโมยกลับบ้าน
ชนะรางวัลเพียบนะ
ขโมยกลับบ้านสักถ้วย
เออ
ไม่เป็นไร
คือในงานเนี้ยเขาก็จะเอาพวกแบบผลงานนักเรียนในแขนงต่างๆมาให้ผู้ปกครองดูว่าแบบเรียนอะไรทำอะไรบ้างมีผลงานยังไงที่โดดเด่นเลย
อ่านี่เขามาโชว์รางวัลต่างหากนี่เห็นไหมเออเรียนอะไรคงไม่รู้แต่ว่ารางวัลเพียบรู้ว่าอย่างนี้ก่อนนะเมื่อกี้พิธีเปิดเขาก็พูดพูดแล้วก็
พูดนิดนึงแล้วก็เหมือนให้เราชมวีดีทัศน์เขาเรียกอะไรให้ดูรับชมกิจกรรมของ
นิดเดียว <laughs> วิดีทัศน์คืออะไรครับวิดีโอแล้วกันอะวิดีโอ
เออ
<laughs> วิดีทัศน์ <laughs> คำอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูแผนก
ที่
English Program นะฮะเพราะว่าหน้าตาอย่างกายนี่จะต้องเป็นระดับอินเตอร์เท่านั้นนะฮะอินเตอร์แถวแถว
ถูกต้องค่ะ
China <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปเดินดูสถานที่กันแต่เบื้องต้นกายคิดว่าโรงเรียนนี้เป็นไงบ้างครับฮะ
โรงอาหารดูดี
โรงอาหารดูดีโอ้โหเฮ้ยเด็กลูกเราจะมากินอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยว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 คือ
ยังยังไม่ได้ดูอย่างอื่นเลย
ฮะ ดีมากเพราะโรงอาหารดูดีสุดยอด <laughs> อ่ะโอเคตอนนี้เรามาอยู่หน้า English Program แล้วนะฮะ
ตรงนี้ก็เหมือนเป็นตึก
ฮะ
อี พี แบบเป็นออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตึก อีพีอ่ะ อ๋อโอเค
ที่นี่เนี่ยเมื่อกี้ถามข้อมูลคุณครูค่าเทอมเทอมละประมาณสามหมื่นห้าสี่หมื่นจำไม่ได้ว่าแบบมัธยมต้นสามหมื่นห้าสี่หมื่น
เนี่ย ที่นี่นะคะเขาห้ามคนชื่อพีมา
ทำไมอ่ะ
เอาเดี๋ยวเขาเรียก อี พี อี พี โอ้โหงงเดี๋ยวเดี๋ยวก็ อี พี เดี๋ยวก็เอาตีหัวกายเดี๋ยว
เออแล้วก็เดี๋ยวบอกรายละเอียดก่อนเผื่อใครแบบเอ้ยได้ให้ความสนใจ
ทำไมเข้าสาระเร็วอ่ะไร้สาระก่อน
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
อ่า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 
ก็คือจะมีประมาณสี่ห้องเรียนห้องเรียนละสามสิบคน
อ๋อสี่ห้องเรียนโอเคเดินไปคุยไปอ่ะสามสิบคนสี่ห้องเรียนก็ประมาณร้อยยี่สิบคน
ใช่
ถือว่าเยอะนะถือว่าใหญ่ทีเดียวเยอะเยอะ
ก็ถือว่าใหญ่ถือว่าใหญ่
แต่เขามีแผนกอื่นๆเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
อ่า
น้องเขาตกใจ
ตกใจทำไมคะ
น้องเขารู้จักเรา
อ๋อเหรอคะอ๋อ <chuckles> ดีค่ะอยู่อยู่ อี พี ที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดีไม่ดีคะ
ดีเลยค่ะ
ดีเหรอคะขายของขอขายของได้หนึ่งนาทีอ่ะ <laughs> อยากรู้แอนถามคำถามเขา
อยากรู้ว่าแบบเออโครงสร้างหลักสูตรหรืออะไรยังไงคือ
เรียนหนักไหมเอาถามหน่อย
เรียนหนูว่าไม่ขนาดนั้นค่ะ
ไม่หนัก
ไม่หนัก
อ๋อโอเค
ไม่ได้กดดันอะไร
ไม่เพราะเขาไม่ต้องถือของไงเขาเลยไม่หนัก เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
มั่วอีกแล้วอย่ายิน
แล้วภาษาอังกฤษต้องเก่งไหมคะ
ไม่จำเป็นนะคะเพราะเขาจะมีปรับพื้นฐานให้อ่ะ
อ๋อมีปรับพื้นฐานให้อ๋อ
แต่ถ้าสมมติคนที่เรียน อี พี มาอยู่แล้วก็อาจจะแบบมีภาษีในการสอบเข้าได้มากกว่าปกติ
ใช่
เดี๋ยวนี้อยู่แล้วแต่สมองของแต่ละคน
ได้ภาษาอังกฤษ
แล้วแล้วแล้วหนูจะเข้ามหาลัยที่ไหนคะ
เออหนูสนใจแพทย์ค่ะ แต่ว่ามหาลัยหนูยังไม่
อ๋อเป็นแพทย์โอ้นี่คุณหมอคุณหมอในอนาคต
ใช่ ทีนี้
<chuckles>
จะถามอีกทีนึงว่าพอเราสมมติ อี พี มต้น มันมีสี่ห้องเรียนใช่ไหมคะ พอมัธยมปลายเขาจะมีแบบแยกไปอีกไหมว่าแบบเป็นสายวิทย์สายอะไรสำหรับ อี พี อะไรเงี้ยค่ะ
ก็จะมีสายวิทย์ แล้วก็ศิลป์คำนวณค่ะ แล้วก็ภาษาอยู่ในห้องเดียวกัน
อา
อยู่ห้องเดียวกันหมดเลย
อ๋อ
แต่วิชาเลือกอย่างอื่นก็คือไปแยกเรียนอะไรเงี้ยหรอ
อ๋อ
ก็คือเรียน
แต่ถ้าสายศิลป์เนี่ยอยู่ในวัดแน่นอนอืม งง <chuckles> น้องเขาบอกว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ <chuckles> เป็นไงได้อะไรเยอะเลยนะคะ
เออ ก็ดูแล้วน้องเขาก็แบบเหมือน
เออ
happy กับสิ่งที่เขาแบบอยู่ในสภาพแวดล้อมนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อา จากที่ป๊าป๊าพูดอะค่ะหมายถึงได้ได้อะไรเยอะมาก
มึน มึนเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมบูธต่างๆดีกว่าว่าแต่ละวิชาเขามีอะไร
<laughs> อาไป อาอันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้ English Let's speak English นะคะแล้วอันนี้ก็เป็นอะไร
Occupation การงานการงาน
Application อ๋อ
นี่มีให้ฝึกทำดอกไม้อะไรอย่างงี้ด้วยนะ
โอ้โฮที่นี่ก็เน้นงานประดิษฐ์เปล่าคะเมื่อกี้ก็มีการแกะสลักผล่ไม้ฮะ
ใช
นี่มีทะมียำยำลูกชิ้นด้วยอะป๊าป๊าสนใจบูธนี้เป็นพิเศษเลย
สามสิบบาทเอาไหม
<chuckles> ไม่เอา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 อาอาไปดูบูธวิทยาศาสตร์ของเขานะคะก็จะมีกล่องส่องกล้องจุลทรรศน์นะครับ เออ นี่มีกิจกรรมมากมาย เล่นอันนี้มาน่าจะมันกว่า เล่นหมากรุก
ไอ้ดีมทำไมดี
อันนี้กายเล่นเก่งมากนะ กายเคยเล่นที่ไหน
เคยเล่นที่มาลดีฟ
มัลดีฟส์เนาะอ๋อ
เล่นเมืองไทยไม่เล่นไปเล่นมาลดีฟ
อันนี้หม่าม้าก็เคยเล่นนะคะ
ไม่เคย
ที่ดีดลูกแก้วไง
ปาใส่หัว
<laughs>
นะ อาร์ตกายน่าจะไม่รอด
<laughs> อันนี้เป็นภาษาที่สองนะฮะ ก็จะเลือกได้เป็น Deutsch รู้จัก Deutsch ไหมอ่าอันนี้เป็นเยอรมัน เกาหลีดีกว่า สาวสวยนะ หน้าเหมือนกันทั้งประเทศ
บล็อกสัญญกรรม
<laughs> แล้วมีญี่ปุ่นนะฮะแล้วมีจีน
ญี่ปุ่น มีจีนแล้ว
ฝรั่งเศส
มีฝรั่งเศสด้วย
ก็ ห้องสมุด
เออ
นี่ให้ไปดูห้องสมุดของเขากัน
อ๋อ ห้องสมนี่ศูนย์การเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เออแล้วมันไม่ใช่ห้องสมุดเหรอ
self ไม่ใช่ ขอดูหน่อยนะครับ
นะคะเลือกไปได้นะคะ
อ๋อ นี่นี่นี่
ข้างในจะเป็น
นี่ คอมพิวเตอร์เรียงรายนะฮะ
ภาษาอังกฤษเล่นเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นเกมมาถึง <laughs>
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะอ่ะถามคุณแม่ก่อน คุณแม่ยังไงคะ
ก็เท่าที่คุยกับทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองแล้วก็คุณครูอ่ะก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่น่าเรียนนะสำหรับใจแอน
โรงอาหารดี รู้แล้ว <laughs> อ่ะ
<laughs>
ยังไงนะ
โรงอาหารดี
ไม่ไม่เอาพูดจริง ๆ เป็นไง
ก็มัน
บรรยากาศเป็นไง
มัน
มา
สาวสวย เออ <laughs> ไม่ใช่หนุ่มหล่อ เอยเอย
<laughs>
ยังไงยังไง
จะเตะบอล
จะเตะบอลอ๋อ
กายบอกว่า
คือสถานที่เขาก็ดีนะ คือกว้างขวาง
ใช่
แล้วก็ไม่อึดอัดเลย คือต้องบอกว่า เอางี้สถานที่เนี่ยบางโรงเรียนมีพื้นที่เท่านี้โรงเรียนปหนึ่งยันมหกสิบสองชั้น แต่เนี่ยหกหกชั้นเองอ่ะ
ใช่มหนึ่งถึงมหกใช่พื้นที่พื้นที่โรงเรียนค่อนข้างใหญ่
เป็นมัธยมอ่ะใหญ่กว่าบางโรงเรียนเยอะมาก
นะแล้วก็แอนรู้สึกว่า
แล้วก็มีชื่อเสียงมาก อืม
กิจกรรมเขาก็เด่นแล้วเรื่องหลักสูตรการเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเชื่อว่าดีอะไรเงี้ยค่ะเมื่อกี้แอบถามผู้ปกครองเขาถามว่าแล้วอย่างพวกวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อนาคตเอาครูจากไหนมาสอนบอกว่าเป็นครูจบด็อกเตอร์ปริญญาเอก
อ๋อ
มหาลัยชั้นนำในต่างประเทศเนี่ยนะเออเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอะไรประมาณเนี้ยค่ะมาสอนนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ อืมก็
เทียบกับแบบพวกค่าเทอมที่ต้องจ่ายอย่างเช่นมัธยมต้นสามหมื่นเทอมละสามหมื่นห้าเข้ามาก็คือไม่ต้องมีแป๊ะเจี๊ยะไม่ต้องมีอะไรอีกแล้ว
เออ อ๋อโอเค
เออก็ถือว่า
ก็ จริงๆเป็นถือว่าโรงเรียนที่ดีอะมีเรามีมีคนรู้จักเรียนอยู่ที่นี่เยอะด้วย
ใช่ใช่ใช่หลายคน
เนาะ แล้วก็ชื่อเสียงก็ดีอยู่แล้วแหละเออที่สำคัญโรงอาหารน่าน่ากิน
อือหือ <laughs>
กายบอก <laughs> แซวกายอยู่นั่น
เออสำหรับอ่ะ เผื่อเผื่อใครที่แบบสนใจเนาะ อี พีแผนก
อืม
อี พี เหมือนกันเขาจะสอบแค่สองวิชาเท่านั้นก็คืออังกฤษกับเลข
อืม
นะโดยสัดส่วนก็คือห้าสิบห้าสิบนะเพราะฉะนั้นใครเก่งเลขแล้วไม่เก่งอังกฤษ
อืม ไม่แอนพูดไม่ครบแอนพูดไม่ครบเต็มร้อยคะแนนนะ ก็เขาให้ให้รวมกันสองอันอ่ะบวกได้เกินหกสิบ
ก็น่าจะติด เพราะฉะนั้นใครเก่งอะไรก็ให้วิชานั้นแบกตัวแบกวิชา
เออ ก็คือสมมุตินะเอ่อเก่งเลขเงี้ยได้แปดสิบ
ได้ อืม
อังกฤษได้ศูนย์ก็ยังถือว่าติด
ใช่
อันนี้คือการแบก
อ่า
อ่าก็ต้องลองพิจารณาดูแล้วก็ผู้ปกครองบอกว่า culture ที่นี่ค่อนข้างแบบแข่งกันช่วยกันเรียนช่วยกันเรียน
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเด็กสมมุติเลิกเรียนสามโมงเสร็จแล้ว
เออ
ผู้ปกครองยังไม่ส่งมารับ เพราะว่าจะนัดกันแบบติวหนังสือทบทวนหนังสือรอพ่อแม่มารับตอนแบบค่ำๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคช่วยกันจีบสาวอะไรอย่างงี้
ใช่ไหมกาย
ฮะเอายังไม่เข้ามาเรียนเป็นสไปเดอร์แมนแล้วทำอะไรวะเนี่ยฮะกายนี่นะโอเคอ่ะวันนี้ก็ประมาณคร่าวๆอย่างนี้
ใช่นะคะก็เผื่อใครที่กำลังหาข้อมูลสามเสนวิทยาลัยแผนก
นะคะ
อี พี นะคะ ก็ลองมาดูได้เนาะวันนี้กาย
ไปละบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊าย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
บ๊ายบา
บาย
บ๊ายบาย
ย